โอเคครับ นี่ผมจะมาทำฟาร์มไก่นะครับ โอเคนะครับ มาทำกันเลยนะครับ อ่านไปได้ต้องสร้างเซิร์ฟนะครับ ต้องเป็นพื้นพื้นที่โล่งครับ อุปกรณ์มีนี่เดียวครับ มีกระจกนะครับ กระจก แล้วก็ ก็ป้ายนะครับ ป้าย แล้วก็น้ำนะครับ ก็ไก่นะครับ ไข่ไก่ อุปกรณ์มีแค่นี้ครับ เริ่มเลยครับ ก็วางจกนะครับ กระจก แถวละหกนะครับ มีเจ็ดชั้นนะครับ เอาเรื่อยๆนะครับ สองชั้น สามชั้นแล้วนะครับ ใช้สีครับ ที่ห้านะครับ ก็วางวางน้ำก่อนนะครับ เอาป้ายป้ายติดแทนที่สองครับ ก็เทน้ำครับ ก็เอาจกครอบนะครับปิดไว้นะครับ มาทำชั้นเจ็ดกันนะครับ ที่หกครับ ทำฟาร์มไก่แบบเอาไก่ไข่ไก่อะ เออแบบ ยังไงอะ อัตโนมัติครับ อันนี้เนี่ย ชั้นที่หกนะครับต่อไปชั้นที่เจ็ดนะครับ ชั้นครับ ก็ทำได้ชั้นที่ หกนะครับ วางคนด้านนะครับ อันเมื่อกี้วางด้านขวาครับ ก็ ชั้นที่หกชั้นที่สองวางด้านขวาครับชั้นที่หกวางด้านซ้ายนะครับ ครับแล้วก็เทน้ำครับ ก็เราได้เราอุดนะครับ แล้วทำเป็นทางครับ น้ำไหลลงมาครับ แล้วก็ขุดขุดหกช่องนะครับ แล้วก็จะไปวางไก่นะครับ ทำปิดครับ ปิดตรงนี้นะครับ วางชั้นหนึ่งนะครับ เพื่อเพื่อไม่ให้ไก่ลงนะครับ รวมแล้วก็เป็นแปดชั้นครับ แล้วก็อาจจะทำปิดนะครับปิด เพื่อให้ไก่ไม่ลงนะครับ เดี๋ยวกูเข้าไปครับ แล้ววางไก่นะครับ แล้วไข่ก็จะลงไปข้างล่างครับ และแล้วนี่ก็เป็นที่รับ รับของไข่ไก่นะครับ ฟาร์มไข่ไก่อัตโนมัตินะครับ ก็ขอจบคลิปเท่านี้ครับขอบคุณครับ ยังกดติดตามกดไลค์ครับ จะมีกด กดติดตามกด subscribe นะครับ ผมก็จะมี อัปเดตคลิปทุกวันทุกอาทิตย์นะครับ ก็วันนี้ลาก่อนครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย